สวัสดีครับ มารายการศึก ONE ลุมพินีสัปดาห์ที่ 76 นะครับ ก็มีทัศนะดังนี้นะครับ คืนนี้รอติดตามได้เลยประจำการหน้าจอทีวีนะฮะเหมือนเดิมช่อง 7 2 ทุ่มครึ่งนะครับทัศนะดังนี้ชอบเหมือนกันตามได้นะครับ คู่แรกกอไผ่เจอกับสุเลมานนะครับ กอไผ่นี่ยังไม่เคยมานะในรูปแบบ3ยกนะครับนวมเล็ก แต่สุเลมานนี่มาหลายครั้งละผลงานก็ถือว่าโอเค มีแพ้มีชนะ แต่ว่า พัฒนาขึ้นทุกไฟ basic การต่อยหมัดดีนะครับส่วนกอไผ่เนี่ยไม่ได้เป็นมวยหมัดนะเป็นมวยบู๊นะครับเท่าที่เห็นการชก5ยกนะผมก็เลยมองว่าสไตล์ของสุเลมานจะเหมาะกว่า คือมีประสบการณ์การชกนวมเล็กแล้วนะครับน่าจะดีกว่าชอบสุเลมาน คู่4นะครับ ซาโซติฮาจากเมียนมานะครับเจอกับทางด้านฮิราชิจากญี่ปุ่นนะครับฮิราชิตัวนี้เคยมาต่อยแล้วนะ เหมือนเคยมาต่อยที่ วันละนะครับแพ้ใครนะแพ้ BM ป่ะแต่ล่าสุดไปต่อยที่ญี่ปุ่น ชนะมหาหินนะครับ ดูโอเค basic การต่อยหมัดดีนะครับ ส่วนซาโซติฮาเนี่ยสไตล์มวยพม่านี่บู๊คือทรงเหมือนไม่ค่อยเป็นมวยอ่ะบู๊สู้ดีนะครับแต่ว่าหลักเหลี่ยมอะไรไม่มีหรอก เดินเตะเดินต่อยก็จะทรงมั่วๆหน่อยนะครับอ่ะดูอาวุธโดยรวม ฮิราชิ ฮิราอิดูดีกว่าชอบญี่ปุ่นนะครับส่วนคู่5นะครับเอมุยจากเมียนมาอีกหนึ่งคนเจอกับทางด้าน เลอิโตะจากญี่ปุ่นนะครับเลอิโตะตัวนี้เนี่ยโอ้ไปดูคลิปย้อนหลังนี่ใช้ได้เลยนะเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้าย คือยืนมวยสวยอาวุธคมนะครับส่วนเอฮุยก็เหมือนเดิมนะครับสไตล์เมียนมานี่สู้ดีนะครับอึดถึกทนนะครับแต่ผมดูว่าอาวุธโดยรวมชอบญี่ปุ่นครับเลอิโตะนะครับ คู่6ครับคู่เอกภาคอินเตอร์ดวงสมพงษ์เจอกับโจอาคิมอุลกีนะครับที่เพิ่งแพ้ก้องศึกมานะครับไฟที่แล้วนะผมบอกเลยนะ ถ้าก้องศึกไม่เดินเข้าหาอุลกีเนี่ยโอกาสแพ้มีสูงนะครับเพราะว่าอุลกีมันเป็นมวยอาวุธหนักแรงนะครับครบเครื่องตัวใหญ่ด้วย ในขณะที่ดวงสมพงษ์เนี่ยทรงมวยเดินไม่เป็นนะครับทรงฝีมือตั้งรับจับทางนะครับฉะนั้น มีโอกาสที่จะโดนหมัดอุลกีถ้าทรงถอยอ่ะไม่ว่านักมวยไทยไม่ว่าใครก็ตามถ้าทรงถอยอ่ะถ้าเจอฝรั่งอ่ะ ผมว่าโอกาสโดนนะครับผมว่าอุลกีมันหนักแรงกว่าชอบอุลกีนะฮะเป็นรองหน้ารองอ่ะ คู่7เพชรตาเสือเพชรชาญคิดนะครับเพชรตาเสือเคยมาละได้โบนัสด้วยชาญคิดก็คือเจ้าเสือคิมกอลุ่งธนเกียรติ นะครับอ่ะสไตล์ของเพชรตาเสือน่าจะเหมาะกว่าชอบเพชรตาเสือนะครับการชัยเจอกับ ตุยลินทัศน์นะครับการใช้ครบเครื่องแน่นะครับความเป็นมวยอาวุธมวยนะครับตุยลินทัศน์นี่ จะ เป็นอีกหนึ่งนักชกจากเมียนมาที่อึดถึกทนนะครับสู้ดีนะฮะเน้นที่หมัดแหละอาวุธอย่างอื่นไม่เท่าไหร่หรอกนะเน้นที่หมัด ฉะนั้นถ้าเกิดการใช้ไม่แลกไม่บวกนะ มันจะ คือมันจะ เล่นฝีมือได้ตลอดหรือเปล่านะครับกลัวจะใจร้อนไปบวกกับเขา ถ้าเล่นฝีมือยังไงก็ดีกว่านะเก็บกินไปดักเตะไปเตะวนเตะวนไปน่าจะดีกว่าชอบการชัยนะครับ เพชรพัทยามิสเตอร์แก่นนะครับมิสเตอร์แก่นก็คือแก่นพิทักษ์นายาปาร์ควิวนะครับ เพชรพัทยานี่หมัดใช้ได้เลยนะ คู่เนี้ย มิสเตอร์แก่นเคยมาครั้งแรกนี่คือครั้งแรกนะครับเนื้อตัวดีรูปร่างดีอาวุธดีนะครับแต่ว่าหมัดเนี่ยอยู่ที่เพชรพัทยาก็ถือว่าครบเครื่องแต่เลทเปิดมาเพชรพัทยาต่อเนี่ย ผมว่าอาวุธมวยโดยรวมเนี่ยผมชอบมิสเตอร์แก่นนะรูปร่างด้วยเกรดมวยระยะหลังด้วยนะฮะมิสเตอร์แก่นดูดีกว่านะครับชอบมิสเตอร์แก่นไข่มุกขาวเพชร9ล้านชอบไข่มุกขาวนะครับอาวุธครบเครื่องกว่า ไทยทานซินโอ้โหคู่นี้คู่ขี้เลยเลทเปิดใครต่อรองเลยนะครับผมว่าหมัดดีทั้งคู่นะ แต่ผมว่าธาตุมวยไอ้ทานซินดีกว่า คือโดนต่อโดนอ่ะผมว่าทานซินมันทนได้ ไทยนี่เป็นยังไงนะครับออกทานซินแล้วกันคู่นี้ส่วนพึ่งหลวงสมิงดำชอบพึ่งหลวงนะครับดูนิ่งกว่าครบเครื่องกว่าแล้วรูปร่างใหญ่ด้วยนะครับสรุปตามนี้3ตัวตรงนะครับจัดไปที่ เพชร ตาเสือไข่มุกขาวพึ่งหลวงนะครับส่วนคู่อื่นก็ตามที่วิเคราะห์วิจารณ์ไปอ่ะฝากถึงแฟนมวยทุกท่านนะครับ ขายของนิดนึงนะครับใครที่ อยากจะมีน้ำหอมไว้ติดตัวนะครับน้ำหอมชาย N2C นะครับคลิกตรงลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือไม่ก็ คลิปที่ผมปักหมุดไว้นะฮะ ปักตะกร้าไว้ให้ละคลิปซุปเปอร์เล็กอะนะครับน้ำหอม N2C น้ำหอมชายที่ทุกคนต้องมีไว้ติดบ้านนะครับ